สวัสดีครับพอกันตอน เที่ยงๆครับ พ่อหยุยมายาม ยำดีครับดีไอโง่
โง่โง่
ใส่ไว้แต่เรื่องครับฝนตกเขาจะเศร้าครับ หา แนวอ้อเทียงครับ
โอ้ย
ปลากับ อืดอืดครับ
ถึง ชุดชุดชุด ชุด สี่ตัว
โอ้ยปลาอืดหลายครับ ปลาเค็ง สี่ห้าตัวครับผม
โอ้ย ใช่
ครับ ฝนตกหนักครับเมื่อคืนนี้ก็เมื่อเช้าครับ น้ำไหลจากๆครับ ครับ นี่นะครับเก็บผักพายครับ เอาไปลวกกินเที่ยงครับ นี่ครับลงผักพายครับ
คือ
ครับบรรยากาศมันนี้ก็ครึมๆครับแดดออกเทื่อครับ
ไอ้โง่ บ่มีอีกช้างไอ้โง่นะ
นี่นะครับอาหารเที่ยงครับ
ยังข้างน้ำเมื่อวานนี้
ผักพายครับ
อีตุ้มเขา โอ้ย
ครับขอบคุณหลายๆครับที่รับชมและติดตามครับ